รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพ ในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย
ตำรวจไซเบอร์เตือนภัยค่ะกับพันตำรวจตรีพากฤต กฤตยพงศ์นะคะหรือว่าสารวัตรเติร์กค่ะรองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2สวัสดีสารวัตรเติร์กค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้มครับสวัสดีท่านผู้ฟัง FM91 นะครับเจอกันอีกแล้วครับในทุกวันพุธครับ
เราเจอกันทุกวันพุธนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวของมิจฉาชีพนะคะวันนี้สารวัตรเติร์กจะคุยเรื่อง
ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับจริงๆมันก็เป็นมุกใหม่นะครับที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใหม่ นะครับมันเป็นแต่ว่ามันกลับมาอีกแล้วครับพี่ปุ้มครับคือแก๊ง call center ครับพี่ปุ้ม
ยังไงเอ่ย ค่ะ
แก๊ง call center โทรมาอ้างเป็นโรงพยาบาลบอกว่า
อ่า
ญาติเรานะครับเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินด่วนฉุกเฉินให้โอนมาเลย
โหค่ะ
ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วมุกเนี้ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะ เคยได้ยิน มาไม่บ้างก็น้อยนะครับมันก็เป็นกลเม็ดของแก๊ง
อ่า
call center ครับแต่ว่าตอนนี้ครับ
ค่ะ
แก๊ง call center เนี่ยต้องบอกงี้ครับวิธีการของพวกนี้นะครับเขาก็จะ วนไปเรื่อยเลยพี่ปุ้ม
ค่ะ
จะทำเป็นญาติบ้างทำเป็นนู่นนี่บ้างตาม story ไปแต่ว่าอันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือในเรื่องของการอ้างตัวครับเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วข้อมูลประเด็น
อืม
สำคัญคือข้อมูลมันถูกต้องพี่ปุ้ม
โอ้
ข้อมูลถูกต้องอะไรถูกต้องญาติเราชื่อตรงไป
ชื่อนามสกุลบัตรประชาชนมีหมดเลย
ใช่ครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ปุ้มครับมิจฉาชีพเนี่ยพวกนี้มันมักจะโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าที่พยาบาลนะครับอาจจะเป็นระดับจังหวัดอำเภอต่างๆหรืออาจจะเป็นโรงพยาบาลชื่อดังก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พวกนี้ก็จะพูดจาดีครับพูดจาสุภาพแล้วก็อาจจะใช้ข้อมูลชื่อผู้รับสายที่ถูกต้องครับบอกว่าญาติเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ
อืม
ป่วยรุนแรงอย่างเช่นเนี่ยโทรมาหาผมเนี่ยบอกว่าคุณรู้จักกับคุณปุ้มตื้อชื่อจริงกับคุณจริงถูกต้องไหมตอนนี้นะครับญาติคุณได้รับบาดเจ็บป่วยรุนแรงนะครับและต้องการค่าใช้จ่ายเร่งด่วน
อืมค่ะ อ๋อ
นะครับ นอกจากนี้มันจะมีการ add on เพิ่มไปอีกนะครับพวกนี้ก็อาจจะมีการเสนอครับมีประกันนะครับแต่ชื่อผู้รับผลประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
เป็นคุณหรือโอนก่อนเดี๋ยวจะเคลียร์ประกันจ่ายเงินคืนให้พร้อมกับวงเงินที่สูงกว่า
อืม มันเอาข้อมูลมาจากไหนสารวัตร
นี่มันก็อาจจะเป็น เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ปุ้ม
ค่ะ
จริงๆข้อมูลเนี่ยมันก็มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลโดยทั่วไปหรือข้อมูลที่เป็นในแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ
ค่ะ
แบบทั่วไปเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของเขาอาจจะใช้วิธีการ victim targeting ก็ได้ครับอาจจะดูในเรื่องของอาจจะส่องโซเชียลเราอันนี้นะครับในประเด็นนี้อาจจะมีการส่องโซเชียลหรือแม้แต่
อืม
พวกพัสดุต่างๆที่เราเคยซื้อของอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นเนี้ยนะครับ พวกแก๊ง call center พวกนี้นะครับอาจจะได้ข้อมูลจาก ภาคต่างๆ อาจจะเป็นหน่วยงานต่างๆ ที่อาจจะทำข้อมูลหลุดไปครับ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่าอาจจะมีการขายข้อมูลกัน
ค่ะ
หรือข้อมูลอาจจะถูกหลุดไปโดยไม่ตั้งใจจริง ๆ ก็มี
ค่ะอืม
นะครับ อันนี้แหละคือ วิธีการซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยโทรไปเนี่ยเขาก็ใช้ เรื่องของความกลัวของเราละความตกใจของเราอะนะครับ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะเป็น เบอร์ปกตินะครับพี่ปุ้มที่อาจจะไม่ใช่เลขแปลกอะไร
อะฮะ
หรือแม้แก่กระทั่งใช้พวก spoofing นะครับก็คือพวกปลอมเบอร์
อืม
ทำให้แบบถูกหลอกยากทำให้แบบถูกแบบ เราจะตรวจสอบได้ยากครับพี่ปุ้มมันก็จะมีในวิธีการนี้หรือที่
ค่ะ
SIM box ต่างๆนะครับ
อะฮะ
โดยกลไกทางจิตวิทยาที่มิจฉาชีพใช้อะนะครับ อย่างแรกเลยเขาจะใช้ หลักการที่เรียกว่าอำนาจของอิทธิพลสังคมอะนะครับหรือที่เราพูดกันบ่อยละในเรื่องของ
อืม
authority การใช้หลัก authority bias นะครับหรือ authority ก็คือพูดว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทำให้เกิดความน่าเชื่อถือคำพูดของเขาเนี่ยจะดูดีแล้วข้อมูลเนี่ยจะแบบค่อนข้างถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นเนี่ยพอเริ่มนะครับหว่านล้อมด้วยการใช้หลักอำนาจหรือ authority แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้หลักที่เรียกว่า scarcity นะครับ หรือความ รีบด่วนนะครับ scarcity ก็คือการ
อา
ต้องรีบโอนนะ เพื่อบีบให้ตัดสินใจโดยทันที
อืมอาการหนักป่วยหนักอะไรงี้อา
ใช่ แล้วก็จะเสริมครับด้วยเรื่องของ social proof ครับ ก็คืออ้างว่ามีประกันหรือมีขั้นตอนเป็นปกติทำให้ฟังดูถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยความเร่งด่วนหรือภาวะตื่นตัวทางอารมณ์เนี่ยนะครับ เมื่อเราเนี่ยได้รับข่าวว่าญาติเราป่วยเนี่ย คนเนี่ยจะเกิดความเครียดหรือความกลัวครับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งเนี่ยทำให้ความสามารถในการคิดเชิงวิเคราะห์เนี่ยต่ำลงนะครับ
อา
ภาวะทางอารมณ์เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยนะครับ เลือกเชื่อข้อมูลที่สอดคล้องกับความกลัวครับ
ค่ะ
นี่แหละมันคือสิ่งที่ มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะใช้นะครับ โดยแบบแผนความคิดและอคติเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือถ้าคนเนี่ยเพิ่งเห็นข่าวญาติป่วยหรืออุบัติเหตุเนี่ยเขาจะประเมินความเสี่ยงสูงก่อนเลยพี่ปุ้ม
อาใช่
ทำให้เชื่อข้อความแบบนี้ได้ง่าย สมมติว่าเจอว่าเฮ้ยรถชนจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเนี่ยอย่างเอาพูดยกตัวอย่างเลยอย่างแม่ผมอะเอาแม่ผมเลยเนี่ย
เออๆค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ยพี่ปุ้มผมอะไปขับจักรยาน
อ๋อ
แล้วก็เหมือนไปล้มใช่ไหมเออไปล้มแบบเลือด
ค่ะ
เลือดมันก็ออกแบบ แขนก็ถลอกปอกเปิกก็เป็นแบบเรื่อง
ตามประสาเด็กอา
เป็นแบบธรรมชาติของเด็กใช่ใช่ทีนี้คนแถวปากซอยเนี่ยเขาก็ทำแผลให้
ค่ะ
ทีเนี้ยก็มีคนก็ไม่รู้ไปบอกไปพูดแบบประมาณว่าเออเนี่ยผมรถล้มนะพอพูดคำว่ารถล้มอ่ะแม่เขาจะคิดไปอีกอย่างนึงว่าต้องโดนรถทับรถชนคือเขาจะไปคิดอย่างนั้นแม่
อืม อา <chuckles> ค่ะ
แต่คือรถล้มอ่ะคือผมล้มเอง
อะฮะ <chuckles>
เข้าใจไหมฮะ นี่แหละมันคือหลักการที่ทำให้คนเราอ่ะ คิดอย่างนั้นแล้วก็จะเชื่อ
ค่ะ
ใช้ความกลัวครับคือเชื่อตามข้อมูลนั้นนะครับผม
อา ค่ะ
คือผู้ถูกหลอกเนี่ยมักจะมองหาหรือขอข้อมูลที่ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับเช่นถ้ามีชื่อญาติพูดถูกเนี่ยก็เชื่อทันทีเลยยิ่งสถานการณ์แบบนี้ญาติพูดถูกข้อมูลพบถูกอาจจะมีเลขแบบนั้น
อืม อา
บัตรประกันสังคมหรือเลขอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วคือมิจฉาชีพเนี่ยเขาใช้การผสมผสานของตำแหน่งอำนาจและความเร่งด่วนของอารมณ์ของเหยื่อพี่ปุ้ม
ค่ะ อา
พวกนี้แล้วก็อาจจะเป็นสคริปต์นะครับที่ผ่านการทดสอบแล้วนะครับเพื่อเอาชนะการคิดเชิงตรรกะของผู้ฟัง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นวิธีทีนี้ถ้าเราจะมาวิเคราะห์วิธีการหลอกนะครับ
อะฮะ
ถ้าเอาเป็นแบบขั้นตอนเลยนะครับ step แรกเลยนะครับพวกนี้เขาจะมีการเก็บข้อมูลล่วงหน้า
ค่ะ
อย่างที่พี่ปุ้มถามไงว่าได้มาได้ยังไงเนี่ย
อา
อาจจะหาเบอร์ชื่อหรือขอข้อมูลส่วนตัวจากสื่อสังคมข้อมูลสาธารณะอะไรแบบนี้หรือการซื้อข้อมูลต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการโทรครั้งแรกสร้างความน่าเชื่อถือครับจากพูดจาเป็นมิตรนะครับใช้ชื่อผู้รับสายกล่าวถึงชื่อญาติหรือสถานที่เพื่อสร้างความแน่ใจก่อน
อืม
อย่างเช่นถามว่าอันนี้ชื่อนี้ญาติคุณใช่ไหม
อืม
บ้านคุณอยู่แถวนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าตรงไปปุ๊บเสร็จก็เสร็จนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยสู่ขั้นตอนที่3ครับก็คือการใช้กระตุ้นอารมณ์ครับ
อะฮะ
คือจะให้ข้อมูลเนี่ยที่มันเกิดความช็อกพี่ปุ้มเช่นเลือดออกมากต้องผ่าตัดโดยทันทีเนี่ยือันนี้เราเริ่มกระตุ้นอารมณ์แล้วนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่การเสนอทางออกง่ายๆอ้างว่าจำเป็นต้องโอนเงินก่อนนะเพื่อให้โรงพยาบาลเนี่ยรีบดำเนินการ
อ ม ค่ะ อา
นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ย พอเสนอแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าสู่การให้ความหวังคืนครับเช่นสัญญาว่าจะมีการเคลมประกันและจะคืนเงินจ่ายค่าใช้จ่ายในการเบิกภายหลังนะครับเพื่อให้เหยื่อเนี่ยรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
มีทางออกและไม่เป็นการสูญเสียอย่างถาวรนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยขั้นสุดท้ายครับจะเป็นการตัดช่องทางการตรวจสอบครับบอกให้รีบโอนไม่ให้โทรหาใครนะครับหรืออาจจะใช้เบอร์ปลอมที่อ้างเป็นเบอร์โรงพยาบาล
อืม
ผม ทีนี้ใครคือเหยื่อพี่ปุ้มใครคือเหยื่อและ
อะฮะ
เปราะบางกับปัจจัยนี้
อืม
อย่างแรกเลยครับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงครับคือผู้สูงอายุแน่นอน เพราะมักจะมีข้อมูลนะครับส่วนตัวเผยแพร่
อืม
และทักษะดิจิตอลน่ะอาจจะต่ำหรืออาจจะ
ค่ะ
ยังอาจจะด้วยความที่เขาเป็นห่วงคือ
อา
ผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นวัยที่จะ รักญาตินะครับแล้วก็
อา
ห่วงลูกหลานเป็นอย่างมากนะครับ
ส่วนให ญ่จะอยู่ที่บ้านไงแล้วลูกหลานออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบ จะค่อนข้างกลัวมากที่สุดในวัยนี้นะครับ
ค่ะ
หรือคนที่มีความสัมพันธ์ห่างๆกับญาติที่อยู่ต่างจังหวัดยิ่งห่างยิ่งน่ากลัวพี่ปุ้มบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยยิ่งห่างก็คงไม่โดนหลอกหรอกยิ่งใกล้ไปถึงว่ายิ่งใกล้ยิ่งรักยิ่งถูกหลอกใช่ไหมครับยิ่งสนิทยิ่งถูกยิ่งแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับยิ่งสนิทนะครับเขาจะ
อืม ค่ะ อะฮะ
เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอาจจะมีข้อมูลของมิจฉาชีพที่อาจจะไม่สอดคล้องกันอาจจะจับได้เพราะความสนิทสนมหรืออาจจะมีไลน์คุยกันอะไรแบบนี้เพิ่งคุยกันอยู่เลยอะไรแบบนี้ซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกันแต่
อา ค่ะ อืมๆๆ อื ม
พอ ความสัมพันธ์ห่างๆนะครับเราจะไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง
อาใช่ค่ะ
เรายิ่งเป็นห่วงมากกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ อยู่ในสภาวะที่ความเครียดทางการเงิน
อา
จะ ยิ่งมีความเครียดทางการเงินจะยอมโอนง่ายขึ้นเพราะมองว่าคืนได้
อ๋อ
อันนี้เป็นหลักบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคนที่มีปัญหาสภาวะทางการเงินแบบ
อืมๆ
มีปัญหาทางการเงินอ่ะควรจะไม่รีบโอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว คนเหล่านี้แหละครับจะเป็นจุดเปราะบางนะครับเพราะมิจฉาชีพอาจจะใช้วิธีการ
อือฮึ
ที่เรียกว่าคืนได้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
หรือคนที่นะครับอาจจะเป็นคนที่ ไว้ใจข่าวสารมากเกินไปนะครับอาจจะเป็นคนที่ไว้ใจการสื่อสารโดยไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มา
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
น่าเป็นห่วงทีนี้ครับถ้าเราเจอแบบนี้ครับเราจะมีวิธีป้องกันยังไงครับ
อาดีเลยค่ะ
อย่างแรกเลยพี่ปุ้มสตินี่คือตัวแกนกลางทุกอย่างของทุกสิ่งที่เราจะพูดไปถ้าเรามีสติก็ไม่เสียสตังค์ใช่ไหมครับที่เราเคยพูดไปนะฮะทีนี้นะครับก็คือ
อาๆ อาใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องเช็คก่อนโอนพี่ปุ้มตามชื่อตำแหน่งและข้อมูลโรงพยาบาลมาเต็มๆเลยนะครับเลขที่ชัดเจนแผนกชัดเจนนะครับและวางสายแล้วโทรกลับที่เบอร์กลางของโรงพยาบาลที่เราค้นหาเองไม่ใช่เอาเบอร์มาจากมิจฉาชีพนะ
อืม ค่ะ อา ใช่ๆ ค่ะ
วางสายไปเลยคือของแบบนี้นะครับรีบไม่เป็นไรครับเราตัดสายไปก่อนแล้วก็โทรกลับไปนะครับยังไงโรงพยาบาลเขาก็จะต้องมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อา อาค่ะ
หรือจากนั้นครับโทรหาญาติที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับ
อาคนที่โดนแอบอ้างเนี่ยนะคะ
ถ้าติด ใช่ หาเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ใกล้ชิดก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าเชื่อคำสัญญาทางการเงินว่าคืนประกันนะครับเพราะเอกสารลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้นะครับ ให้ระวังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าให้ข้อมูลบัญชีหมายเลขบัตรประชาชนของกับเราทางโทรศัพท์เพราะบางทีมิจฉาชีพจะ อาศัยพวกนี้แหละในการหลอกข้อมูลเรานะครับผม
อะฮะ ค่ะ
สำหรับครอบครัวนะครับผมก็แนะนำให้ตั้งรหัสลับของครอบครัวไว้นะครับสำหรับ
อาอันนี้ดี
ยืนยันเหตุฉุกเฉิน
ใช่ค่ะอา
เช่น คำง่ายๆอะครับคำง่ายๆอะนะครับ
อา
อย่างเช่นแบบว่า วันนี้นะครับอยากตอนนี้ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บอะไรแบบนี้บอกว่า
ค่ะ
บอกเขาถามคำถามไปเลยก็ได้อะนะครับถามคำถามแบบที่เฉพาะเจาะจงเลยว่าเอ้ยเมื่อเช้ากินอะไรกันอะ
อา
อะไรแบบนี้นะครับหรือเมื่อเช้าแม่ทำอะไรให้กินอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะๆ อืมๆๆค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ในแนวทางนะครับ
อะฮะ
ที่ดีเลยนะครับผม
ค่ะหรืออาจจะตั้งรหัสลับรหัสลับที่รู้กันในครอบครัวก็ได้นะคะอย่างเช่นแบบ happy happy อะไรเงี้ย <chuckles> ถามอะไรตอบอะไรเงี้ยให้เป็นรหัสลับที่แบบว่าที่แบบว่าเราจะรู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ใช่ครับพี่ปุ้มก็คือ วันนี้ครับก็คือมุกอ้างเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันใช้หลักการผสมผสานของอำนาจและความรีบร้อนนะครับ
ค่ะ อ่า
และก็ใช้ข้อมูลส่วนตัวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับเราป้องกันได้ด้วยครับท่านผู้ฟังครับเราป้องกันได้ด้วยการตั้งสติตรวจสอบวางสายและโทรหาที่หมายเลขของทางการที่เราค้นหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็สร้างระบบป้องกันในครอบครัวครับพี่ปุ้มครับ
อืมใช่เลยนะคะมีทีมข่าวเราบอกมาบอกว่ามีการได้รับเหมือนกันค่ะสารวัตร
ครับ
ได้รับโทรศัพท์แล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสินแพทย์กาญจนบุรี
อ๋อ
แล้วก็มีเหยื่อหลงเชื่อด้วยนะแล้วก็โอนไปเนี่ยค่ะแบบหลักแสนเลยทีเดียว
ครับ อืมอืมอืม
เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ยทางเพจของโรงพยาบาลสินแพทย์ก็ได้มีการประกาศเตือนด้วยเหมือนกัน
ครับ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 
มีการประกาศเตือนในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่ได้มีนโยบายติดต่อเพื่อให้ประชาชนแบบอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ย
ก็ถูกต้องครับตามนั้นเลยครับ
ล่าสุดค่ะก็มีทีมเราทีมของสวพเนี่ยค่ะก็บอกว่าได้รับโทรศัพท์เข้ามาเป็นเสียงผู้หญิง สามารถระบุชื่อนามสกุลได้ถูกต้องเลยแล้วก็แบบว่าเจ้าหน้าที่เราก็เลยวางสายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับครับครับ
อืม คนเจอกันเยอะมันเป็นมุกเก่าที่เวียนกลับมาอีกแล้ว
ก็ จริงๆใช่ครับ ถูกต้องครับคือไอ้คำว่ามุกใหม่เนี่ยผมไม่อยากจะใช้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาก็ใช้มุก
ค่ะ
ใหม่เนี่ยเดี๋ยวพอเรื่องซาไปเราก็จะประมาทละนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้บอกว่ามุกพวกนี้มันจะมีมาตลอดนะครับ
อ่า อ่าจริง อืม
ในอดีตปัจจุบันและยันอนาคตดังนั้นอยากให้ทุกท่านรู้แล้วก็ รับมือกับภัยพวกนี้ตลอดไว้ตลอดเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการโทรมาแอบอ้างเป็นคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับเราต้องยิ่งตระหนักแล้วก็ต้องยิ่งระวังเอาไว้ให้เป็นพิเศษเลยครับ
ค่ะ อืม ที่ดีที่สุดคาถากันก็คืออย่างที่สารวัตรเติร์กบอกเลยให้โทรย้อนกลับไปในหน่วยงานโรงพยาบาลไหนอะไรเงี้ยโทรไปถามหรือโทรเข้าเบอร์มือถือของคนที่เขาแอบอ้างก็ได้ถ้าเรามีเบอร์มือถือของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะมีคุณศักดิ์ชัยค่ะคุณศักดิ์ชัยเนี่ยมีคำถามด้วยนะคะบอกว่า
ครับ
คุณศักดิ์ชัยนี่ขับแท็กซี่ค่ะสารวัตรบอกว่ารับผู้โดยสารขึ้นมาค่าโดยสารเนี่ย317
ครับ
บาทแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยโอนมาให้ 3,500 บาท คุณศักดิ์ชัยก็เลยไปกดคืนให้ 3,500 บาทไอ้ส่วนเกินนะคะ ส่วนผู้โดยสารเนี่ยก็คือ
ครับครับ
จ่ายมา320 บาท ก็คือเคลียร์กันละอ่ะก็โอนเงินไอ้ 3,500 คืนไปผู้โดยสารก็จ่ายส่วนต่างมาคือ320ก็คือค่าแท็กซี่หลังจากนั้น1วันเนี่ยบัญชีคุณศักดิ์ชัยเนี่ยโดนระงับ
อืม
โทรไปถามธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยธนาคารบอกว่าให้โทรไปที่1441เจ้าหน้าที่1441เนี่ยแจ้งว่าบัญชีของคุณศักดิ์ชัยเนี่ยไปหลอกลวงคนให้ซื้อทีวี
ครับ อืม
แต่พอผู้เสียหายโอนเงินกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้รับทีวี ทาง1441เนี่ยก็บอกให้ไปแจ้งที่สนบางเขนเพราะว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความไว้ปรากฏว่าไปที่สนบางเขนเนี่ยสนบางเขนบอกว่าคุณศักดิ์ชัยเนี่ย
ครับ
เป็นผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้เสียหายให้รอหมายเรียกอย่างเดียว ทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ
อย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับคุณศักดิ์ชัยครับ หมายเรียกเนี่ยนะครับหมายเรียกเนี่ยเรา
อืม
คือการเรียกหมายเรียกเนี่ยเราก็ต้องไปตามหมายเรียกนั้นนะครับแล้วเราก็ไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเหตุการณ์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นยังไงครับ
ค่ะ
คือไอ้เรื่องนี้นะครับมิจฉาชีพอาจจะใช้วิธีการกลบเกลื่อนเส้นเงินด้วยการโอนมาให้เราและให้เราถอนหรือมีการโอนกลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันเป็นรูปแบบของการ
อืมอืมอืมค่ะ
ชุบตัวหรือการฟอกมลทินของคนที่เป็นบัญชีม้านะครับ
อ๋อค่ะ
คือจริงๆแล้วคนที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคนที่นะครับ เป็นคนที่เป็นมิจฉาชีพก็ได้หรือเป็นเครือข่ายที่ให้โอนเงินนะครับให้โอนเงินแล้วก็คนที่โอนอาจจะไม่ใช่คนนั้นแต่ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่อื่นก็ได้นะครับซึ่งอาจจะโกงคนอื่นอะไรไปก็ตามแต่นะครับมันอาจจะเป็นคือถ้าผมพูด
อืม อืม ค่ะ
วิธีการ ตรวจสอบเส้นเงินเนี่ยมันจะซับซ้อนรายละเอียดมากนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ขอให้ถ้าเราบริสุทธิ์ใจครับคุณฉัตรชัยครับแล้วก็เรายืนยันว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับอย่าง
ค่ะ
100% นะครับให้เราเอาหลักฐานแล้วก็เอาเรื่องราวพวกนี้นะครับไปชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ได้ช่วยเหลือต่อไปนะครับคือการถูกหมายเรียกเนี่ยยังไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นผู้ต้องหาหรืออะไรนะครับเพราะว่าก็ยังไม่ใช่หมายจับนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
แน่นอนว่าพอมีการโอนเงินเครือข่ายกันแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนะครับเป็น มองได้ว่าเป็นเครือข่ายที่เกี่ยวพันกับบัญชีม้านะครับ
อืมแล้วก็คือการแนะนำคุณศักดิ์ชัยก็คือว่าให้ไปตามหมายเรียกแล้วก็เอาหลักฐานการโอนเงินต่างๆเนี่ยไปให้กับเจ้าหน้าที่ดูแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวให้เจ้าหน้าที่ฟังถูกไหมคะ
ใช่ครับต้องไปครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าเกิดว่าอย่างที่ถ้าคุณตัดใจเล่ามาครับก็คือโอนเงินเป็นยอดเดียวอะครับ
ค่ะ อ่า
ผมว่าไม่น่าจะหนักใจอะไรเพราะว่าเราหนึ่งเราแล้วก็ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
หลักฐานทุกอย่างก็ควรจะมีนะครับอย่างเช่นว่าอาจจะเป็น ตอนในรถตอนอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะเอาวันเวลาวันนั้นนะครับที่เราให้ปากคำไปนะครับ
อืม ค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดครับว่า ตอนนั้นเราได้ขับแท็กซี่จริงๆแล้วมีลูกค้าคนนี้ขึ้นมาจริงๆอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับ
มันพอที่จะมีหาหลักฐานได้
ก็เป็น ใช่ครับคือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้ระบุหรอกครับว่าเราใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกครับอยู่
อ่าอ่าอ่า
ที่ว่าเราจะชี้แจงได้หมดนะครับ ครับ
อืมโอ้แต่มันก็แย่เหมือนกันนะเจอเรื่องแบบนี้คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ต้องไปสอนอนู่นนี่นั่นไปให้ปากคำเนี่ยมันก็เสียเวลาทำมาหากินเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องครับจริงๆจริงๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขกันต่อไปอะครับพี่ปุ้มอย่างคือผมรู้สึกว่าการโอนเงินบางอย่างเนี่ยมันสะดวกแล้วมันรวดเร็วครับแต่พอความสะดวกมันรวดเร็วอ่ะมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องแก้ไขกันต่อไปครับพี่ปุ้มครับ
แล้วจะแนะนำพี่โชเฟอร์ยังไงล่ะคะเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็จะโอนเงินถูกไหมคะอย่างกรณีคุณศักดิ์ชัยถ้าเกิดว่าเออเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อย่างคุณศักดิ์ชัยเนี่ยโอนเกินมา3,500
ครับถูกต้องครับ
บาทเนี่ยแล้วพี่โชเฟอร์จะทำยังไงอะฮะที่จะได้ไม่ต้องไปโรงพักอะไรเงี้ยค่ะ
คือเรื่องนี้ถามว่าเป็นการตอบที่ยากมากเหมือนกันนะครับพี่ปุ้มเพราะว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วสมมุติว่าผมแนะนำถ้าเกิดว่าถ้าเป็นในกรณีที่โอนเงินผิดอ่ะ
ค่ะ อา
เราอย่าโอนให้เขาเราแจ้งธนาคารให้ธนาคารเนี่ยเขาดึงเงินกลับไปถูกต้องไหมครับอันนี้คือในกรณีที่คนที่โอนเงินผิด
อ๋อ
ต้องบอกท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยโอนเงินมาผิดนะครับ
ค่ะ
โอนเงินมาให้ 3,500 นะครับตัวที่อยู่ๆก็โอนขึ้นมาให้
อืม ค่ะ
แล้วก็โทรบอกว่าพี่หนูโอนเงินผิดให้โอนกลับไปให้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราต้องแจ้งธนาคารนะครับเราไม่ใช่โอนกลับไปให้เขานะครับ
อะฮะ
เราแจ้งธนาคารก่อนนะครับแจ้งธนาคารก่อนนะครับว่าเอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวธนาคารเนี่ยจะเป็นการจะดึงเงินอะไรคืนไปเองนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแต่พอเป็นในเรื่องแบบนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาอยู่กับตัวเราแล้วเขาก็มาโอนให้เราเดี๋ยวนั้น
อาใช่ <chuckles> ใช่
นะครับมันเป็นอะไรที่หนึ่งก็คือพูดยากและถ้าเราจะไม่อยู่ต่อหน้าแล้วถ้าเรา
นั่นน่ะสิ
จะไม่โอนคืนนะครับมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่าง
อืมมันก็ดูแปลกๆ
แต่ทีนี้เราอาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงครับว่าบัญชีที่เราโอนไปอ่ะเป็นบัญชีเดิมหรือเปล่ากับที่โอนมาให้เรา
อืม
อันนี้คือคำถามถ้าเกิดว่าเขาโอนมาให้แล้วอยู่เขาบอกว่าให้โอนกลับไปนะครับแต่ให้เป็นบัญชีอื่นแต่ว่าอันนี้มันเข้าหลักการฟอกเงินนะพี่ปุ้ม
ค่ะ
คือการย้ายถ่ายเทเงินเอาบัญชีเราอ่ะเป็นเสมือนบัญชีม้าแถวสอง
อ๋อ อา อ๋อค่ะอืม
ครับอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องดูให้ดีจริงๆพี่ปุ้มเราต้องดูให้ดีจริงๆนะครับหรือแต่ถ้าว่าจะให้ถึงโอเคถ้าให้ผมพูด
แล้ว อืม
ในหลักการเนี่ยมันก็จะต้องบอกว่าเราก็ต้องไปโรงพักเพื่อไปแบบเป็นการคืนเงินกันชัดเจนแต่ถามว่าในทางปฏิบัติอ่ะใครจะต้องแบบขับรถไปโรงพักเพื่อที่ทำเรื่องแค่นี้ถูกต้องไหม
ค่ะ <chuckles> ใช่
ถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับ
<chuckles> ค่ะอืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ ก็อยากให้คุณศักดิ์ชัยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ครับถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างนี้หรือโชเฟอร์ทุกคนที่รู้สึกว่ามี
ค่ะ
แปลกๆอะไรแบบนี้นะครับก่อนกลับบ้านอ่ะพอเราวิ่งรถเสร็จก่อนกลับบ้านนะครับไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าที่ตำรวจสักหน่อยก็ได้ครับ
อะฮะ อ๋ออืมๆๆ
ถ้าเราสงสัยในประเด็นนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้กันตัวเองในอนาคตครับ
อืมๆๆ ค่ะ อ๋อคือถ้าเขาโอนผิดเนี่ยนะคะแล้วก็ เขาลงรถไปแล้ว
ครับ
มารู้ทีหลังเนี่ยเราสามารถที่ไปคืนทางติดต่อธนาคารได้แต่ถ้าเขายังนั่งอยู่กับเราตรงนั้นเนี่ยอย่างที่สารวัตรบอกว่ามันก็ยากอยู่
มันก็ ใช่มันก็ยังไงเป็นผมอ่ะผมเป็นโชเฟอร์อ่ะแล้วอยู่ลูกค้าอยู่ข้างหลังอ่ะผมจะบอกเอ้ยผมไม่คืนให้โอ้ผมว่ามันก็เรื่องใหญ่นะ
อา โดนตีหัวแน่
ถูกต้อง ใช่ไหมครับมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันอันนี้ผมเข้าใจเลยผมเข้าใจมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุที่มาเราจะในสถานการณ์ที่เราจำเป็นจะต้องคืนไปอะนะครับ
ใช่ใช่ อ่าฮะ ค่ะ
ก็ตอนพอพี่โชเฟอร์ขับรถเสร็จนะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็แวะ ไปลงบันทึกประจำวัน
อ่า
สักหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องร้านค้าเนี่ยก็น่ากลัวครับ เพราะว่ามิจฉาชีพก็ชอบใช้วิธีนี้เป็นการฟอกฟอกฟอกแล้วบางครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
จะให้มาตรวจสอบทุกยอดก็คงลำบากนะครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อืมก็ คุณศักดิ์ชัยทำตามที่สารวัตรเติร์กแนะนำนะคะส่วนพี่โชเฟอร์ท่านใดที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ถ้าให้โอนคืนเดี๋ยวนั้นเนี่ยดูก่อนว่าบัญชีที่โอนเนี่ยชื่อเดียวกับที่เขาโอนให้เราหรือไม่
ครับ ตรวจสอบเบื้องต้นครับ เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นครับ
อ่า
แต่บางทีอาจจะไม่เสมอไป เรื่องที่แนะนำมาอันนี้อาจจะไม่เสมอไป
อ่าอาจจะเป็นบัญชีเดิมก็ได้อ่า
ใช่ใช่แต่ขอให้สังเกตนึงว่าถ้าเกิดว่าโอนไปทำไมต้องโอนไปให้อีกบัญชีหนึ่งอันนี้ก็เอ๊ะละนิดนึงนะครับ
นะคะ อ่า อ่า
ครับ
เสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่าลืมไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เป็นหลักฐานนิดนึงว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับครับ เพราะว่าตามหลักอ่ะพี่ปุ้ม ถ้าเกิดว่าเขาสมมติว่าผมโอนให้พี่ปุ้มแล้วให้พี่ปุ้มโอนคืนอ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะโอนไปทำไม ถูกต้องไหมครับ เพราะว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อ่าฮะ
หลักการคือต้องเอาเงินออกไปบัญชีอื่น โดยผ่านตัวกลางอะไรบางอย่าง
อืมก็น่าคิดอยู่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นหลักการนะครับ หรือบางทีอาจจะแกล้งกันเป็นโอนผิด แล้วก็พี่มีเงินสดไหมอันนี้ก็
อ่า
น่ากลัวนะครับให้คืนเป็นเงินสดทำไมต้องคืนเป็นเงินสดอ่ะ
อ่าอันนั้นก็น่ากลัว ค่ะ
อันนี้ก็แปลกใช่ไหมครับ
อ่า โอ้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ประมาณนี้ใช่ครับ
ทั้งพี่โชเฟอร์แท็กซี่แล้วก็ทั้งพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะต้องระวังเยอะๆเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะสารวัตรมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ก็วันนี้เราได้2เรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องเน้นย้ำในเรื่องของคนที่โทรมานะครับ คนที่โทรมาเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล หรือไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลครับพี่ปุ้มครับโทรเป็นตำรวจโทรเป็นกรมที่ดินโทรเป็นกระทรวงโน่นนี่นั่น
ค่ะ
หรือแม้แต่โทรเป็นญาติเรานะครับโทรเป็นญาติให้ไปเมมเบอร์ไว้ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งรีบกับสายปลายสายที่โทรมานะครับ ให้มีสติแล้วก็ อย่าเพิ่งตกใจนะครับให้ตรวจสอบอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนในกรณีของพี่โชเฟอร์พี่ร้านค้านะครับ
ค่ะ
ก็ เรื่องของการโอนเงินเข้าโอนเงินออกนะครับ
อืม
ถ้าเป็นไปได้ให้ตรวจสอบให้ดีที่สุดนะครับอย่าให้เงินที่ไม่มีที่มานะครับ
ค่ะ
โอนให้เรา นะครับ โดยง่าย
อ่า
ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆได้ความรู้เยอะทุกครั้งนะคะและเชื่อว่าใครที่ฟังเราอยู่เนี่ยต้องปลอดภัยจากมิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่าสติต้องมาก่อนเลยนะคะสารวัตร
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้านะคะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะพลตรีภากฤต กฤตยพงศ์นะคะหรือว่าสารวัตรเติร์กค่ะรองโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี2นะคะเราเจอกันทุกวันพุธกับช่วงของตำรวจไซเบอร์เตือนภัยค่ะ
รู้เท่าทันกลโกง เล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพในช่วง ตำรวจไซเบอร์เตือนภัย